ก็ มาแล้วนะคะตามรอยครัวซอง วันนี้เราไปซื้อที่ร้านอะไรมานะ ครัวซองเดอมัวครัวซองเดอมัวนะคะ ก็คงจะเป็นจาก ฝรั่งเศส มาเปิดดูว่าเป็นอะไรบ้าง วันนี้ก็ซื้อตามที่ เรียกว่า แนะนำเลยนะคะ เป็นว่า signature ของร้านนี้ ก็มาดูว่ามันจะ ดีจริงไหม หวายเละหมดเลย เละเละหมดเลย อันนี้เป็นครัวซองอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ เป็น original มั้ง แล้วก็นี้เป็น ครัวซองอัลมอนด์ อันนี้ อันนี้เป็นครัวซอง คาราเมลแล้วก็มี มีคาราเมล นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไร นี่เป็นอะไร อ๋ออันนี้เขาก็บอกอร่อยเป็น ชอสติกมีติดทองด้วยมีติดทองด้วย นะคะ มีติดทองด้วย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น อ๋อสงสัยจะเป็นพายเขาก็บอกว่าพายของเขาก็มีชื่อเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นพายสับปะรด แต่อันนี้ชิมละใช้ได้เป็นครัวซองช็อกโกแลต dark ช็อกโกแลตนี่กลิ่นดีดีนะคะเนี่ยอันนี้ชิมละใช้ได้ โอเคอาชิ้นอื่นๆก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง